ก่อนออกปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมเราสมควรเช็คอะไรก่อน อันดับแรกเลยนะครับผมคือยางนะครับเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมก่อนที่จะออกไปปั่นนะครับ ผมมาบีบยางดูนะครับเนี่ยยางเนี่ยนะมันอ่อนไปนะครับผมจะทำให้เวลาตอนที่เราขี่เนี่ยนะครับผมมันจะตื้อๆหนืดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็ต้องเติมลมยางให้เหมาะสมนะครับ ก่อนที่จะออกไปปั่นนะฮะสองเลยนะครับผมโซ่จักรยานนะครับลองมาเช็คดูนะครับว่า โซ่แห้งหรือเปล่านะครับของผมอันนี้เนี่ยนะครับคือหยอดไว้นานแล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นี่ก็คือว่าสามารถใช้งานได้ต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ กลับมาแล้วก็คือว่าต้อง service นะครับ แล้วก็ทำการหยอดน้ำมันเข้าไปอีกนะครับ อันดับ3นะครับก็คือเบรกนะครับ คือบางครั้งเนี่ยนะครับผมเราขี่ออกไปแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วอยู่ดีๆนะครับรถเบรกไม่อยู่เนี่ยนะครับผมก็จะเกิดอันตรายเข้านะครับ เพราะฉะนั้นก่อนออกปั่นเนี่ยนะครับผมเราก็ต้องสมควรเช็คเบรกก่อนนะครับผมเพื่อว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีเบรกนะฮะไม่รู้ว่าจะมีอะไรเอาอยู่เหมือนกันนะครับ นอกจากต้นไม้แล้วก็ลงข้างทางนั่นเองนะฮะก่อนออกปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมอย่าลืมเช็ครถจักรยานของเราด้วยนะ